สวัสดีครับสำหรับเพื่อนๆที่ติดตามช่องมาในเรื่องของเครื่องมือช่างจะเห็นว่าไม่มีคลิปเกี่ยวกับเครื่องมือช่างมาเล่าสู่กันฟังระยะหนึ่งแล้ว พี่ยามไปทำช่อง YouTube ใหม่ ชื่อว่าเล้าข้าวเรือนช่างสำหรับเพื่อนๆที่สนใจเรื่องของเครื่องมือช่างเครื่องมือการเกษตร เทคนิคการใช้เครื่องมือต่างๆ เราไปติดตามที่ช่องใหม่ของพี่ยามได้ครับ คลิปนี้ผมก็จะมาเล่าหลักการเบื้องต้นในการเลือกซื้อยางมอเตอร์ไซค์สำหรับรถมอเตอร์ไซค์ที่เราใช้งานทั่วๆไปคำว่ารถมอเตอร์ไซค์ใช้งานทั่วๆไป ก็หมายถึงรถที่มีความจุกระบอกสูบ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี ซึ่งเป็นรถที่มีกลุ่มคนใช้มากที่สุด ใครบ้างที่ใช้รถกลุ่มนี้ แรกๆเลยก็เป็นกลุ่มส่งอาหาร Messenger Delivery ต่างๆ วินมอเตอร์ไซค์ กลุ่มที่สองก็เป็นกลุ่มคนทำงานสำนักงานทำงานออฟฟิศ กลุ่มที่สามก็คนทั่วๆไปที่ซื้อรถมอเตอร์ไซค์ไปใช้ในครอบครัว สิ่งที่ ผมอยากจะเน้นย้ำยางรถมอเตอร์ไซค์เกี่ยวพันไปกับความปลอดภัยในการใช้งาน เกี่ยวพันไปกับสมรรถนะของรถ ยางรถมอเตอร์ไซค์สำหรับใช้งานทั่วไปเนี่ย มันมีตั้งแต่ราคา เส้นละ สามร้อย ถึง สองพัน บาท แตกต่างกันอย่างไร เดี๋ยวคลิปเนี้ยผมก็จะแยกเล่าประมาณว่าทำไมเราต้องเปลี่ยนยางมอเตอร์ไซค์ เราต้องเลือก ยางอย่างไร และสุดท้ายผมก็จะยกตัวอย่างให้ฟังว่าผมซื้อยาง ไอ อาร์ ซี Wing Premium เอ็น อาร์ เจ็ดเจ็ด ยู มาเพราะอะไร มาที่ประเด็นแรกกันก่อน ทำไมเราต้องเปลี่ยนยางมอเตอร์ไซค์ คือปกติรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยเราขี่ใช้งานทุกวันเนี่ย ยางมันสัมผัสกับพื้นถนนทุกวันใช่ไหม มีสึกหรอขี่ผ่านถนนทุกสภาพอ่ะ มันก็จะเสื่อม คำว่าเสื่อมก็คือ ที่เห็นได้แรกเลย ลายยางดอกยางเริ่มสึก มันจะเริ่มสึกตั้งแต่ตรงกลางไปก่อน คือยางที่เราซื้อมาที่แรกเนี่ย ตรงกลางจะมีร่องยาง มีดอกยาง ทั้งหน้ายางเนี่ย มีดอกยาง มีร่องยาง แต่พอเราใช้ใช้ไป ตรงกลางก็เริ่มสึกไปก่อน หน้ายางเริ่มไปแล้ว ตรงร่องข้างหน้า ไปหมดก่อน เสร็จแล้วมันก็ลามไปถึงบริเวณแก้มยาง ในทางเทคนิคเนี่ย เขาบอกว่าถ้าเกิดเราใช้ไปสัก สองหมื่น กิโล หรือใช้ไปจนทั้งมันสึกถึงจุดที่เป็น สะพานยาง หรือจุดที่ ผู้ผลิตเขามาร์กไว้ว่า ถึงตรงนี้ยางควรจะเปลี่ยนแล้วนะ เพราะว่าประสิทธิภาพในเรื่องความปลอดภัยเรื่องการใช้งานหมดแล้ว ถึงเวลาเราต้องเปลี่ยน ถ้าเรายังฝืนใช้ต่อไปสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือประสิทธิภาพในเรื่องความปลอดภัยลดลง เวลาเราขี่รถที่ยางมันหัวโล้น หรือยางมันสึกจนกระทั่งเกินระยะความปลอดภัยเนี่ย เราจะรู้สึกเลย หนึ่งมันเด้งดึงมาก สองเวลาตกหลุมที่หนึ่งการทรงตัวรถไม่ดี สามเวลาเวลาเราไปทับเส้นขาวหรือเราเจอทางที่เป็นระนาดเนี่ยรู้สึกเลยว่ายางเราเริ่มจะเกาะถนนไม่อยู่แล้ว มันก็ถึงเวลาที่ต้องเปลี่ยน คราวนี้ สิ่งที่ต้องรู้อย่างหนึ่งยางหน้ากับยางหลังสึกไม่พร้อมกันนะยางหลังเนี่ยจะไปเร็วกว่ายางหน้าเนื่องจากล้อหลังต้องรับน้ำหนักเยอะกว่าล้อหน้ายิ่งรถออโต้รถสายพานเราเนี่ยเครื่องมันอยู่เยื้องหลังใช่ไหม คนนั่งอยู่ตรงกลางมาข้างหลังถ้ามีคนซ้อนอีกติดข้างหลังส่วนข้างหน้า ก็มีชุดแฮนด์คอโช้คแค่นั้นเองมันก็เลยสึกน้อยกว่าเพราะนั้นเนี่ยการเปลี่ยนยางถามว่ามันต้องเปลี่ยนทิ้งพร้อมกันทั้งสองเส้นไหม ไม่จำเป็นครับเส้นไหนที่มันสึกมันเสื่อมสภาพก่อนก็เปลี่ยน แต่หากบางคนบอกว่าใช้งานมา สองหมื่น กิโลแล้วเปลี่ยนเลยก็แล้วกันจะเปลี่ยนทั้งหน้าทั้งหลังอันนั้นก็ขึ้นอยู่กับว่าเราสะดวกใจเปลี่ยนก็เปลี่ยนครับแต่โดยส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าล้อหลังไปเร็วมากบางทีเนี่ยเรากะว่าถึง สองหมื่น กิโลเปลี่ยน ล้อหน้ายังสภาพดีอยู่เลยล้อหลังยางหลังไปหมดแล้วคราวนี้เนี่ยเราไปดูในตลาดยางก่อนตลาดยางเนี่ยมียี่ห้อต่างๆมากมายเลย มิชลิน Pirelli วีลับเบอร์ ดันลอป ไอ อาร์ ซี ดีสโตน โอ้เยอะมากๆเลยยางรถมอไซค์นี่มีเป็นยี่สิบยี่ห้อเลยนะหลักที่ต้องพิจารณาเมื่อเราต้องเปลี่ยนยาง เรื่องยี่ห้อเอาไว้ก่อน เรามาดูที่ขนาดไซส์ยางที่เราต้องใช้ก่อนคำว่าขนาดไซส์ยางเนี่ยจะเป็นตัวกำหนดความปลอดภัย สมรรถนะของรถ มันถูกออกแบบแล้วจากโรงงานผลิตมอเตอร์ไซค์เวลาเราไปดูในคู่มือมอเตอร์ไซค์ทุกยี่ห้อเขาจะต้องมีว่ายางหน้ายางหลังต้องใช้ยางที่มีความกว้างหน้าตัดเท่าไหร่ความสูงเท่าไหร่ขอบยางเท่าไหร่ดัชนีความเร็วเท่าไหร่ดัชนีรับน้ำหนักเท่าไหร่เขากำหนดมาอย่างชัดเจนครับยกตัวอย่าง Honda Click หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ คันนี้นะครับในคู่มือเขาบอกว่ายางหลังให้ใช้ขนาด เก้าสิบทับเก้าสิบ ดัชนีความเร็วน้ำหนัก สี่สิบหก พี ยางหน้าให้ใช้ขนาด แปดสิบทับเก้าสิบ ขอบ สิบสี่ ดัชนีความเร็วและน้ำหนัก สี่สิบ พี ตรงนี้เป็นสิ่งที่ผู้ผลิตมอเตอร์ไซค์เขาคำนวณมาเรียบร้อยแล้วว่ารถที่เขาออกมาแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นเนี่ยจะมีความต้องการในการใช้ยางที่มีสเปคอย่างไรเนื่องจากมันก็จะไปเกี่ยวพันกับภาระของเครื่องยนต์เกี่ยวพันกับการออกแบบรถทั้งคันและที่สำคัญคือมันเกี่ยวพันกับความปลอดภัยด้วยยางเป็นส่วนที่ สัมผัสกับถนนมากที่สุดเพราะนั้นความกว้างของหน้ายางขนาดขอบยาง การกำหนดภาระน้ำหนักที่ยางรับได้กำหนดความเร็วสูงสุดที่ยางตัวนั้นทำได้เกี่ยวพันกับเรื่องของประสิทธิภาพความปลอดภัยระยะเบรกการเข้าโค้ง ทุกอย่างอยู่ที่ยางหมดเลย เพราะนั้นเนี่ยมันก็จึงเป็นความจำเป็นที่ว่าเวลาเราเลือกยางเนี่ยเราจะต้องดูว่าคู่มือของผู้ผลิตนั้นน่ะเขากำหนดให้เราใช้ยางที่มีความกว้างของหน้ายางเท่าไหร่ ความสูงของขอบยางเมื่อเทียบกับหน้ายางเท่าไหร่ และตัววงยางที่ใช้นะครับ ที่เราเรียกว่าขอบนะ ขอบ สิบสอง ขอบ สิบสี่ ขอบ สิบเจ็ด เป็นเท่าไหร่ ก็คือ ถ้าเราไปดูในท้องถนนเนี่ยบางคนซื้อรถขอบ สิบสี่ มาไปแปลงเป็นขอบ สิบเจ็ด ซื้อรถล้อเล็กมาไปแปลงเป็นล้อใหญ่ สิ่งที่ทำลงไปครับ มันอาจจะเพื่อความสวยงามหรือ เพื่อให้มันแตกต่างจากคนอื่น แต่จริงๆแล้วมันมีผลกระทบเรื่องของความปลอดภัยในการใช้งานหมดแหละ ผมเคยไปขี่รถที่ปกติเขาออกแบบล้อ สิบสี่ แล้วไปแปลงล้อ สิบเจ็ด เวลาขี่เรารู้สึกได้เลยว่าการทรงตัวไม่ดี ถึงแม้ว่าบางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยมันได้เร็วกว่านะล้อมันเล็กกว่า แต่เราเสียเรื่องความทรงตัวไป คราวนี้เดี๋ยวเราก็จะมาดูตัวอย่างก่อน เมื่อพูดถึงตัวสเปคของยางแล้วเนี่ย มาดูขอบล้อของ Yamaha Filano ปี สองพันสิบสอง อันนี้เขากำหนดว่าจะต้องใช้ ยางหน้ายางหลังขนาดเท่ากันเลย คือ เก้าสิบทับเก้าสิบ สิบสอง ดัชนีความเร็วน้ำหนัก ห้าสิบสี่ พี หมายความว่าให้ใช้ยางที่มีหน้ากว้าง เก้าสิบ มิล ความสูง เก้าสิบ ตรงนี้ก็คือเปอร์เซ็นต์ของหน้ากว้างให้เป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างกรณีนี้ หน้ากว้าง เก้าสิบ มิล สูง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ เก้าสิบ มิล เพราะนั้นความสูงมันก็คือ แปดสิบเอ็ด มิล หรือ แปดจุดหนึ่ง เซน ขอบ สิบสอง ห้าสิบสี่ ก็คือ สองร้อยสิบสอง พี ก็คือความเร็วที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แต่พอเรามาดูที่แก้มยางเห็นไหมครับ ตัวนี้เป็นยางของซิมสัน เก้าสิบทับเก้าสิบ สิบสอง แต่โหลดน้ำหนักจะเท่ากับ ห้าสิบสี่ J ตัว J คือได้เรื่องของความเร็วลดลง J เนี่ย หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ถามว่ามัน พอไหม ยางขนาดนี้ก็บอกพอครับ เพราะว่าฟิลาโน่นะ ขับได้ แปดสิบ ก็เต็มที่แล้ว เพราะนั้น หลักการในการเลือกยางอันแรกก็คือให้เลือกตามสเปคที่ผู้ผลิตมอเตอร์ไซค์เขากำหนดมา ใช้ความกว้างหน้ายางเท่าไหร่ ความสูงของแก้มยางเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของหน้ายาง และให้ใช้ขนาดวงยางเท่าไหร่ วิธีการง่ายๆ ถ้าเราจะไปซื้อยางนะ ก็ดูว่ายางเดิมมันเท่าไหร่ ยางจากโรงงานเท่าไหร่ พอซื้อใหม่เอาตัวเลขนั้นเลย อย่าใส่ยางที่ใหญ่หรือเล็กเกินไป เพราะยางใหญ่เกินไปก็รถอืด ยางเล็กเกินไปการทรงตัวไม่ดี และที่สำคัญรถแต่ละรุ่นเนี่ยออกแบบบังโคลน ออกแบบความปลอดภัยของที่ครอบล้อทุกอย่าง หรือแท่นเครื่องต่างๆเนี่ยมันล็อกอยู่ในสวิงอาร์ม หรือมันล็อกอยู่ในบังโคลนเนี่ย เราไปใส่ยางใหญ่เกินไปเนี่ยเดี๋ยวติด ส่วนยางเล็กเกินไปใส่แล้วคงตัวไม่ดี มันก็เหมือนเป็นการล็อกสเปคไกลๆว่ายังไงเราก็ต้องใช้ยางที่มีขนาดเท่ากับที่โรงงานกำหนด อีกตัวหนึ่งที่จำเป็นต้องรู้ ก็คือ ที ที กับ ที แอล ที ที ก็คือ tube type ยางประเภทใช้ยางในอย่าง Honda Click คันนี้นะครับ เป็นซี่ลวด อันเนี้ยเป็นยางประเภทใช้ยางใน เพราะนั้นเราจะไปซื้อยางประเภท tubeless หรือยางที่ไม่ใช้ยางในยางตันเนี่ยเอามาใช้ไม่ได้ แต่ถ้าเกิดรถที่เขากำหนดว่าต้องใช้ยางประเภท ไม่ใช้ยางใน tubeless เราไปซื้อยางที่ใช้ยางในมาใช้ก็ใช้ไม่ได้เหมือนกัน เพราะว่าโครงสร้างยางการออกแบบยางแตกต่างกันไป tube type กับ tubeless เนี่ย เช่นเดียวกันครับ เราดูได้จากตัวยางเลย ยางเกือบจะทุกยี่ห้อ จะเป็นตัวหนังสือบอกไว้ว่า ยางนั้นเน่ะเป็น tubeless หรือ tube type ครับได้สเปคยางเรียบร้อยแล้วว่าเราต้องใช้ยางอะไร ประเด็นต่อมาคือจะเอายี่ห้ออะไรล่ะ เอายี่ห้ออะไรก็คือคุณมีงบประมาณเท่าไหร่ล่ะ อย่างที่ผมเล่าที่แรกว่า ยางมอไซค์เนี่ยราคามันอยู่ที่ประมาณ สามร้อยถึงสองพัน บาทต่อเส้นน่ะความแตกต่างระหว่างยางถูกกับยางแพง ยางแพงเราได้เรื่องอะไรครับ ยางแพงได้ถึงเรื่องความสวยงาม เรื่องของประสิทธิภาพที่ดีกว่า เทคโนโลยีที่ดีกว่า อายุการใช้งานยาวนานกว่า ความปลอดภัยของมีมาตรฐานเป็นไปตามอุตสาหกรรมมากกว่า ถ้ายางถูก สิ่งต่างๆที่เรากล่าวมา มันก็ลดไปตามราคาที่เราจ่าย เพราะนั้นเนี่ย การซื้อยางเนี่ย ผมเองนะครับสำหรับรถมอเตอร์ไซค์ทั่วไปรถมอเตอร์ไซค์แม่บ้านที่ผมใช้เนี่ย ผมจะ ใช้ยางที่อยู่ประมาณกลางๆถึงสูง อย่างที่เคยเล่าครับ ตอนนี้ถ้าเกิดว่าคันไหนที่ใช้มิชลินซิตี้โปรได้ ผมก็ใช้เส้นหนึ่งเป็นประมาณ หกร้อยถึงเจ็ดร้อย บาท แต่เราว่ามันปลอดภัย มันดีสุดสำหรับผมในช่วงนี้แหละ ส่วนยางที่ราคาย่อมเยาลงไปเนี่ย ผมคิดว่าผมไม่อยากแลกกับอายุการใช้งานที่น้อยลง ประสิทธิภาพที่น้อยลง ผมก็ไม่เอา แต่ถ้าท่านใดมีงบประมาณจำกัด ก็สามารถจะใช้ได้ยางที่ราคาเป็นมิตรนะครับ ถึงเวลาที่ต้องเปลี่ยนเนี่ยก็ควรจะเปลี่ยนยาง เพราะมันเกี่ยวพันไปกับความปลอดภัย คราวนี้ลงลึกอีกนิดนึงเรื่องของคุณภาพแล้วก็เทคโนโลยีของยาง ยางที่เป็นแพงนะครับมันได้อะไร อย่างกรณีของ Michelin City Pro ที่ผมใช้มาหลายรอบแล้ว Honda Dream Honda Click Honda Wave ผมใช้ตัว City Pro อย่างเดียว เรื่องการเกาะถนนเนี่ยหนึบเวลาเข้าโค้งเวลาเบรกเนี่ยเรามั่นใจได้เลย ความทนทานใช้เนี่ยสองหมื่นกิโลกว่าที่ยางจะสึกกว่าที่จะต้องเปลี่ยน ราคาก็ยอมรับได้อย่างขอบสิบเจ็ดก็ห้าร้อยกว่าบาท ขอบสิบสี่ก็เจ็ดร้อยกว่าบาท จากประสบการณ์ตรงเนี้ย เราก็อาจจะเก็บมา แล้วก็เอามาเป็นประสบการณ์ในการเลือกยางอันอื่นที่เราต้องใช้กับมอเตอร์ไซค์ จริงๆยี่ห้ออื่น ถามว่าที่ดีๆ มีประสิทธิภาพก็มีครับ อย่างวันนี้ผมใช้ ไอ อาร์ ซี Wing Premium ไอ อาร์ ซี เป็นบริษัทผลิตยางที่ผลิตในประเทศไทย แล้วก็มียางในซีรีส์เยอะมาก มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเรามีงบประมาณเท่าไหร่ ชอบยางแบบไหน อ้าวเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างของการเลือกยางวันนี้ผมจะเปลี่ยนยาง Yamaha Filano ก็ไปทำการบ้านมา Yamaha Filano อันนี้ผลิตเมื่อปี สองพันสิบสอง ยุคนั้นนะครับ Yamaha ก็ออกแบบให้ใช้ล้อ เก้าสิบทับเก้าสิบ สิบสอง ทั้งหน้าทั้งหลัง ช่วงแรกๆก็จะเป็นยาง ไอ อาร์ ซี ที่ติดรถมา พอผมถอดยางติดรถออก ผมก็ไปเปลี่ยนเป็น Timsun เก้าสิบทับเก้าสิบ สิบสอง ใช้งานมา สองหมื่น กิโล เสื่อมสภาพตามที่เห็นในภาพนี่แหละ คราวนี้ผมก็จะเปลี่ยนยางใหม่ คือใจผมที่แรกจะไปซื้อติติกิฟของมิชลิน เก้าสิบทับเก้าสิบ ปรากฏว่าพอสั่งซื้อไปร้านบอกว่าเป็นยางที่ตกรุ่นเขาเลิกผลิตนานแล้ว มีแต่ยางเก่าส่งมาเดี๋ยวกลัวผมก็จะตีกลับ เราก็เลยต้องหายางใหม่ ก็พยายามหายางขนาด เก้าสิบทับเก้าสิบ ขอบ สิบสอง ปรากฏว่าไม่มียี่ห้อไหนที่เราชอบใจมีเลย ยี่ห้อที่เขามีเราก็ไม่ได้ชอบใจไม่ได้เจาะจงจะใช้ยี่ห้อนั้น สุดท้ายก็เลยไปปรึกษากับเพื่อนช่างที่เขาเปิดอู่ซ่อมรถ เขาก็บอกว่าจะให้ดีใช้แล้วไม่ติดบังโคลนไม่ติดซุ้มล้อทั้งหน้าทั้งหลัง ให้เลือกขนาด หนึ่งร้อยสิบทับเจ็ดสิบ ขอบ สิบสอง tubeless ยี่ห้อไหนก็ได้ ก็เลยมานั่งคิดอีก จะเอายี่ห้อไหนดี เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า หนึ่งร้อยสิบทับเจ็ดสิบ สิบสอง กับ เก้าสิบทับเก้าสิบ สิบสอง เนี่ย ความแตกต่างมันคืออะไรบ้าง เก้าสิบทับเก้าสิบ สิบสอง อันนี้ของ Timsun เป็นยาง tubeless ขอบ สิบสอง ดัชนีความเร็วและน้ำหนัก ห้าสิบสี่ เจ หมายความว่ารองรับน้ำหนักได้ สองร้อยสิบสอง กิโลกรัมต่อเส้นนะ J คือความเร็ว หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ก็ยังน้อยกว่าในสเปคของผู้ผลิตที่เป็น ห้าสิบสี่ พี แต่เนื่องจากมันก็ยังเกินกว่าสมรรถนะของรถที่ยอมรับได้ อย่างนี้ก็เหมาะสมดี แต่พอมาเป็นเส้นนี้ ไอ อาร์ ซี Wing Premium เอ็น อาร์ เจ็ดเจ็ด ยู หนึ่งร้อยสิบทับเจ็ดสิบ ขอบ สิบสอง tubeless เหมือนกัน ดัชนีความเร็วน้ำหนัก สี่สิบเจ็ด แอล โอ ตัวหน้า สี่สิบเจ็ด น้อยกว่า ห้าสิบสี่ ตัวหลัง L สูงกว่า J สี่สิบเจ็ด ก็คือแต่ละเส้นเนี่ย รับโหลดน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลกรัม L ก็คือความเร็วที่ทำได้สูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง จะเห็นว่าในการเลือกยางในชีวิตจริงเนี่ย มันอาจจะไม่ได้สเปคตามที่ผู้ผลิตกำหนดมาเป๊ะๆหรอก แต่สิ่งที่เราจะต้องใส่ใจก็คือตัวขนาดหน้ากว้าง ความสูงและวงล้อ รวมถึงใช้ยางในหรือไม่ใช้ยางในเนี่ย จะต้องพยายามฟิกไว้ให้เหมือนกับที่ผู้ผลิตเขากำหนดมา หรือว่าถ้าไม่มียางจริงเนี่ย ปรึกษาช่างกับผู้ที่เขารู้เนี่ย เราก็จะได้คำตอบว่าเออควรจะใช้เท่าไหร่ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูหน่อยนึงว่าทำไมช่างแนะนำ หนึ่งร้อยสิบทับเจ็ดสิบ ขอบ สิบสอง เดี๋ยวผมวัดขนาดให้ดูครับ จะเห็นว่า เก้าสิบทับเก้าสิบ ขอบ สิบสอง เนี่ย เก้าสิบ คือหน้ากว้าง เก้าสิบ สูง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ แปดสิบเอ็ด มิล หนึ่งร้อยสิบทับเจ็ดสิบ ก็คือหน้ากว้าง หนึ่งร้อยสิบ มิล สูง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งร้อยสิบ มิล ก็ตีซะว่า เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบแปด มิล เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราวางยางเทียบกันเนี่ยก็จะเห็นว่า ขนาดความสูงของยางขนาดขอบล้อเนี่ยใกล้เคียงกันเลย สามถึงสี่ มิลที่แตกต่างกัน แต่หน้ากว้างแตกต่างกันเกือบ ยี่สิบ มิล อาจจะทำให้เวลาเราขี่เนี่ยนะครับรถอาจจะช้าลงหน่อยนึง แต่โดยรวมเนี่ยก็ยังถือว่าสเปคมันใช้งานได้ แต่ถ้าเกิดผมไปซื้อ หนึ่งร้อยทับเก้าสิบ ยางมันก็มันก็จะสูงขึ้นมา ไปดันออกซุ้มล้อ ก็ทำให้เราใส่ยางอันนั้นไม่ได้ อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญนะครับสำหรับการเลือกซื้อยางเมื่อเราต้องเปลี่ยนยางใหม่ ก็คือยางใหม่ที่เราซื้อเนี่ยจะต้องมี การผลิตเนี่ย แล้วก็เก็บไว้ไม่เกิน สอง ปี คราวนี้วันที่ผลิตของยางดูได้ยังไง ก็ดูจากแก้มยาง เขาก็จะมีการสกรีนหรือประทับสัปดาห์แล้วก็ปีที่ผลิตไว้ อย่างวันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน ผมซื้อยาง ไอ อาร์ ซี เขามาส่งผมเมื่อวาน ยางเนี่ยผลิตสัปดาห์ที่สองของปี สองหนึ่ง คือประมาณสัปดาห์ที่สองของเดือนมกราคมปี สองหนึ่ง ถึงวันนี้ก็อยู่ประมาณ สาม เดือน ก็แสดงว่าร้านที่เราสั่งยางมาเนี่ยเขาขายยางใหม่ไม่ใช่ยางเก่าเก็บ วิธีการในการเลือกซื้อยางว่าร้านไหนใช้ยางเก่ายางใหม่เนี่ยปัจจุบันนี้ผมก็ใช้วิธีการว่า ไปดูว่าร้านนั้นน่ะเล็กหรือใหญ่ยังไง ถ้าร้านใหญ่ๆที่เขาขายยางประจำแล้วก็มียางหมุนเวียนตลอดเนี่ย โดยส่วนใหญ่ก็จะไม่มียางเก่าเก็บ แล้วก็กรณีที่เราซื้อออนไลน์ ก็ดูร้านที่เรตติ้งดีๆ ดูว่าไอ้ยางรุ่นนั้นเนี่ยมัน เก่าเก็บหรือเปล่า ดูจาก feedback จากคอมเมนต์ก็ได้ ก็คือ ผมก็เคยคุยกับเจ๊ที่เขาขายยางขายส่งเขาบอกว่าอย่าไปดูปีผลิตมาก ถ้าเกิดมันเก่าปีสองปีเนี่ยใช้งานได้เลย อย่างที่ร้านเขาเนี่ยบางรุ่นเนี่ยมันก็ขายไม่ค่อยดี มันก็ ค้างอยู่ที่ร้านนานตรงนั้นก็ใช่นะครับ แต่ถ้าเกิดมีโอกาสก็ลองเลือกยางที่มันผลิตปีใหม่ๆ ก็จะดีกว่า ก็เห็นว่าการเลือกซื้อยางเนี่ยจะต้องดูสเปค ของรถเป็นสำคัญ แล้วก็ดูงบประมาณของเราว่าเรามีงบประมาณเท่าไหร่ เพื่อจะซื้อยางที่สอดคล้องกับงบประมาณ แล้วก็สอดคล้องกับรถที่เรามี สุดท้ายประเด็นหนึ่งที่อยากจะแชร์คือในชีวิตการใช้งานมอเตอร์ไซค์ของพวกเราทุกคนความปลอดภัยอยู่กับยางเยอะมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าซื้อยางที่ราคาถูก หรืออย่าไปประหยัดจนเกินไป ผมพูดคำว่าประหยัดจนเกินไป คือถ้าเกิดเราเทียบกับชีวิต ของคนที่ต้องเดินทางด้วยขนส่งสาธารณะ หรือคนที่ต้องขับรถยนต์ ขับมอเตอร์ไซค์อย่างพวกเราเนี่ยค่าใช้จ่ายในการเดินทางนะครับต่อกิโลเมตรต่อวันเนี่ยถูกกว่าคนที่ใช้รถเมล์คนที่ใช้รถไฟฟ้า หรือคนที่ขับรถยนต์ไปอีก เราเสียค่าใช้จ่ายรายวันถูกกว่า แต่ความปลอดภัยของเราก็ต่ำกว่าพวกเขานะ เพราะฉะนั้น เราต้องปรับทัศนคติว่าเรามาเพิ่มความปลอดภัยของเราโดยการที่ยอมเอาเงินที่เราประหยัดได้เนี่ย เอาไปซื้อยางที่มันมีประสิทธิภาพ มีคุณภาพดีกว่า แล้วก็เปลี่ยนยางตามรอบ ตรงนั้น ก็น่าจะดีกว่า ส่วนทางด้านเทคนิคสิ่งที่อยากฝากไว้ เวลาที่เราซื้อยางมา เราไปเปลี่ยนยางก็ต้องดูว่ายางหน้ากับยางหลังเนี่ย เวลาใส่เนี่ยบางยางมันใส่ไม่เหมือนกันนะ ให้ดูลูกศร เป็นสำคัญว่าต้องใส่ตรงไหน ถ้าให้ช่างใส่ ก็ต้อง ดูก่อนว่าช่างเขาเป็นงานไหม ช่างเขาเข้าใจเรื่องนี้ไหม เพราะว่าไม่งั้นเนี่ย มันก็ยังผิดสเปคของคนที่เขาออกแบบยางมาอยู่ดี ทั้งหลายทั้งปวงที่เล่าไปในคลิปนี้นะครับ ในเรื่องของการเลือกซื้อยางมอเตอร์ไซค์เพื่อเอามาเปลี่ยนให้เหมาะสมกับงบประมาณ เหมาะสมกับรถก็เพื่อความปลอดภัยในการขับขี่ เพื่อความคุ้มค่าในการใช้งาน ก็หวังว่าเพื่อนๆก็น่าจะได้รับความรู้จากคลิปนี้ไม่มากก็น้อย ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมและการกดติดตามครับ สวัสดีครับ